สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ห่างหายกันไปพอสมควรเลยนะครับ วันนี้นะครับทีมงานจากเพจที่ดินนครนายกนครนายกเรียลเอสเตทนะครับ วันนี้ก็พาพี่ๆน้องๆนะครับ เพื่อนๆทุกคนนะครับ มารับชมรับฟังรายละเอียดของอสังหาริมทรัพย์ที่ดินแปลงที่ผมจะนำเสนอขายนะครับ แปลงนี้นะครับ ขนาดเนื้อที่ สองร้อย ตารางวานะครับ สองร้อย ตารางวา เหมาะสมมากนะครับกับการสร้างที่อยู่อาศัย นะครับ เป็นพื้นที่ที่ตั้งอยู่ตำบลเขาพระนะครับอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะครับ เป็นแปลงสุดท้ายของซอยนะครับ จะจะมีพื้นที่เว้านิดนึงของพื้นที่เพื่อเป็นวงเวียนนะครับ ก็เดี๋ยวรายละเอียดก็ถ้าเห็นจากภาพถ่ายทางอากาศก็จะเห็นพอสมควรแล้วว่ารูปร่างลักษณะที่ดินเป็นยังไงนะครับ คือคราวนี้นะครับเรามาดูทำเลที่ตั้งแล้วกันที่ผมบอกว่าตั้งอยู่ตำบลเขาพระเนี่ยนี่ครับนี่คือภูเขาเทือกเขาชาวบ้านเรียกว่าเขาพระนะครับ เป็นภูเขาโอบล้อมประมาณสักสองร้อยองศาเลยนะครับ นะครับ ห่างจากเขาเนี่ยประมาณสัก ไม่ถึงกิโลนะครับ มันก็จะเป็นวิวทิวทัศน์ที่กำลังมองเห็นว่าสวยงามพอดีนะครับ ไม่ชิดเกินไปไม่ไกลเกินไปนะครับ ลักษณะของที่ดินนะครับ ก็เพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะลายล้อมไปด้วยพืชผลนะครับ ไม้ผลนะครับ รวมๆแล้วประมาณกับห้าสิบกว่าต้นนะครับ แล้วก็หลากหลายสายพันธุ์มากนะครับ ผมจะนำเพื่อนๆมาดูทางเข้าที่ดินก่อนละกันนะครับ ผมลืมบอกไปนะครับ จุดตรงนี้ถ้าเทียบเป็นระยะทางแล้วกันนะครับ จะห่างจากตัวเมืองนครนายกเมื่อกี้ผมลองปักหมุดไปที่โรงพยาบาล นครนายกนะครับ ใช้เวลาเดินทางมาสิบนาทีนะครับ ห่างประมาณ สิบกิโลนะครับ แล้วก็จากบริเวณนี้ไปยังน้ำตกวังตะไคร้นะครับเขื่อนขุนด่านปราการชลจะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะครับ แต่ว่าระยะกิโลเมตรคือ ยี่สิบ วันที่เราถ่ายทำเป็นวันท่องเที่ยวอาจจะมีรถติดบ้างก็เลยมีระยะเวลาที่เพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้คือทางเข้าครับบริเวณถนนหน้าแปลงที่ดิน นะครับ ทางกว้าง หก เมตรนะครับ หก เมตรนะ แล้วก็ อันนี้คือทางเข้าที่ดินครับ นะครับ อย่าลืมบอกไปภูเขานั่นคือทิศเหนือนะครับ ทิศเหนือนะครับ สังเกตได้ว่าก็คือที่ดินแปลงนี้นะครับ จะล้อมรั้วไว้หมดแล้วนะครับ เป็นรั้ว เสาคอนกรีตนะครับลวดหนามมีประตูรั้วทางเข้าด้วยนะครับนะครับค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ ภายในที่ดินก็มีการ ดูแลอยู่ตลอดเวลานะครับ พยายามตัดหญ้าอะไรตลอดเวลานะครับ เจ้าของนะครับ หลักๆในตรงนี้ก็คือจะเป็นเข้ามาเนี่ยก็จะเจอการปลูกไม้ล้อมแนวรั้วนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยที่ผมเห็นเห็นก็คือ ผมว่าใช้หลากหลายสายพันธุ์แล้วกันนะครับ มีทั้งกระท้อนมะม่วง มะยมมะยงชิดนะครับส้มโอ นะครับ แล้วก็นอกจากอาจจะมีสะเดา เยอะครับอ่ะ เยอะจริงๆนะครับ ผมว่ามันหลากหลายสายพันธุ์นะครับ ก็คือถ้าเรามองว่ามันจะปลูกอะไรบ้างก็ คิดออกก็ปลูกหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นไม้ผลประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วที่เหลือก็ไม้ดอกไม้ประดับ มีกล้วยมี ลีลาวดีนะครับ เป็นไม้สวยงามนะครับไม้มงคล มีมะพร้าวด้วยนะครับมีฝรั่ง นะครับ อ่าแล้วก็มีต้นหมากปลูกให้สวยงามด้วยนะครับเป็นไม้ยืนต้นอีกชนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีเล็กๆปลีกย่อยอาจจะเป็นพวกตะขบปลาชะอมนะครับ มีกอไผ่มี เขาเรียกอะไรนะ ต้นนั้นเขาเรียกต้นสูงๆเขาเรียกอะไรนะสตอนะครับสตอก็ประมาณห้าต้นอีก ไม้ผลที่ปลูกเนี่ยรอบๆที่ดินนะครับ จะกินพื้นที่ประมาณสักหนึ่งร้อยตารางวานะครับแล้วก็มีพื้นที่โล่งประมาณหนึ่งร้อยตารางวา นะครับ ตรงนี้น้ำน้ำประปาไฟฟ้าเข้าถึงแล้วนะครับไฟฟ้าห่างประมาณ สามสิบเมตรนะครับ ก็ห่างติดกับที่ดินข้างๆแล้วกันก็แค่ขยายเขตมาอีกแค่หนึ่งเสาก็น่าจะถึงที่ดินของเราแล้วนะครับน้ำประปาต่อเข้าแล้วนะครับในระบบ นะครับเราก็จะมีแท้งเก็บน้ำสองถังนะครับต่อไปเรามาพูดถึงเรื่องสิ่งก่อสร้างแล้วกันจะมีแท้งเก็บน้ำนะครับ แท้งเก็บน้ำแล้วก็มี ศาลานะครับก็สามารถปรับปรุงเป็นที่อยู่อาศัยได้เลยเพราะว่าโครงสร้างค่อนข้างแข็งแรงแล้วนะครับเป็นโครงสร้าง เสาปูนนะครับแล้วก็ ภายในก็เป็นโครงสร้างเหล็ก นะครับ กว้างยาวก็ประมาณหกคูณหกเมตรนะครับโดยประมาณนะครับ ถ้ารวมชายด้วยก็แปดคูณแปดนะครับแต่ถ้าเป็นตัวเสานะครับ มีทั้งหมดหกเสานะฮะ โครงสร้างค่อนข้างสมบูรณ์แล้วนะครับพื้นก็เป็นตรงนี้ก็จะเป็นแผ่นคอนกรีตนะครับ โดยรวมนะครับที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ในโซนที่ เหมาะสำหรับเป็นบ้านพักตากอากาศที่อยู่อาศัยนะครับโดยล้อมรอบนี่ถ้าเพื่อนๆดูตามภาพถ่ายอากาศก็จะมีบ้านเกิดขึ้นใหม่ค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็น ในส่วนของโฮมสเตย์เองก็ดีหรือพูลวิลล่านะครับหรือบ้านสวนยามเกษียณ นะครับผมชอบวิวทิวข้อเด่นของแปลงนี้แล้วกันผมชอบวิวทิวทัศน์ ที่มันให้มุมมองที่ค่อนข้างกว้างของ ของเทือกเขานะครับภูเขา อันนี้ผมยืนพื้นราบนะเพื่อนๆนะครับเรายังเห็นทิวเขา โดยที่ไม่มีอะไรสิ่งบดบังนะครับเพื่อนบ้านก็ไม่ได้ปิดบัง จนรู้สึกว่าเรามองไม่เห็นเลยนะครับลองจินตนาการถ้ามีบ้านทั้งสองชั้นนะครับหรือว่า สามชั้นอะไรก็แล้วแต่ผมว่าจะเปิดทิว เขาที่มากมากขึ้นนะครับวิวเนี่ยมัน ถ้าเทียบเป็นองศานะผมว่ามันมากกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบอ่ะ มันคือตั้งแต่บริเวณนี้ยันเอียงไปตรงนี้ครับมันก็ค่อนข้างที่จะสองร้อยกว่าองศาเลยนะครับ สวยครับ สวยมากๆนะครับ เอ่อยังไงก็ ฝากแปลงนี้ไว้ด้วยนะครับฝากแปลงนี้ไว้ด้วยรายละเอียดราคาผมลงไว้ให้แล้วนะครับ แล้วก็ถ้าติดต่อถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางต่างๆไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรนะครับ Facebook YouTube ติดต่อได้นะครับเบอร์โทรเราก็ให้ไว้เรียบร้อยแล้ว แปลงนี้เป็นแปลงหนึ่งที่น่าสนใจครับเพื่อนๆใครอยากที่จะมาถึงก็ปลูกบ้านได้เลยนะครับเพราะว่าที่ดินถมมานานมากแล้วประมาณ สี่ห้า ปีแล้วฮะ นะครับ มันแน่นและมันพร้อมที่จะปลูกสิ่งปลูกสร้างได้เลยนะครับจะเป็นบ้านนะครับ ผลไม้หรือไม้สวนต่างๆนานาเนี่ยมันก็ขึ้นประมาณสักสี่ปีแล้วนะครับมันพร้อมที่จะสร้างที่อยู่อาศัยได้เลยโดยที่เพื่อนๆไม่ต้องมารอเวลาอะไรอีกแล้วนะครับใครพอที่จะมี มีกำมีทุนทรัพย์มีกำลังในการซื้อมารีบซื้อไว้นะครับ สำหรับ พวกผมก็ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเราไว้ด้วยนะครับพยายามจะนำเสนอ เรื่องราวใหม่ๆนะครับหมายถึงว่าเป็นที่ดินแปลงใหม่ๆแปลงที่น่าค้นหาแล้วก็แปลงที่ยังรู้สึกว่าอยู่ในราคาที่เพื่อนๆยังยอมรับได้นะครับแพงไปเราก็ไม่อยากมานำเสนอนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ